ทางการก่อนเลยละกัน สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ นี่น้องสาวผมครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงนี่เป็นน้อง
น้องสาวค่ะ
หลาย ๆคนผมว่า
หลายๆคนเอ๊ะนี่ราฟฟี่แนนซี่เป็นอะไรกันนะตกลง
อืมงงเป็นน้องสาวครับคลานตามมาติด
เป็นน้องสาวนะคะน้องสาวนะคะแล้วก็ เราเราแนะนำตัวกันนิดนึงเมื่อกี้แนะนำแล้ว
ๆใช่
นี่พี่ชายนะคะชื่ออะไรนะคะ โอเค
อ๋อขอบคุณครับผม
โอ้โหนี่เราแนะนำตัวกันเป็นทางการ
เราแนะนำแบบเป็นทางการมาก
แล้วก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีมากๆยังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อตอนคอนเสิร์ต
เหมือนเดิม
The Next
ใช่ที่เราเป็นเกส
สิบเก้า ปีที่แล้ว
ใช่ครับผม <laughs> สิบเก้า ปีที่แล้ว ฟังดูแบบยาวนาน แต่พี่รู้สึกเหมือนแบบเพิ่งผ่านไปไม่นาน เพราะว่าทุกคนยัง
ยังเหมือนเดิม
มาเป็นกำลังใจกันอย่างแบบเต็มที่โห
ใช่ค่ะหลายๆคนคงอยากทราบว่าเอ๊ะเราสองคนหายไปไหนกันมาตั้งนานนะคะเดี๋ยวให้พี่ฟี่เริ่มอัปเดตชีวิตตัวเองก่อนละกัน
มาอัปเดตกันดีกว่า ใช่ ใช่ ตอนนี้ฟี่ก็อยู่ที่เอ่ออเมริกานะครับ อยู่มานานแล้ว มีครอบครัวเรียบร้อย มีลูกสองคนนะครับ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง ทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่ก็มาดูคอนเสิร์ตเหมือนกัน เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเขานะครับอยู่ทางด้านนู้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ่ะขอเสียงให้พวกเขาหน่อยคะ
เซเวี่ยกับชาชา <laughs> นั่นแหละและทางแนนซี่เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ส่วนซี่นะคะก็ตอนนี้ทำงานบริษัททำงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็อย่างก่อนอื่นเลยเราแนะนำตัวกันไปแล้วเนาะก็ หลายๆคนคงรู้ว่าถ้ามีราฟฟี่แนนซี่ก็ต้องมีเพลงอะไรนะคะ อะไรนะคะ อ่ามี
ถูกต้อง
UFO ก็ต้องมีท่าเต้นด้วยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเต้นเนี่ยให้พี่ฟี่ไปเตรียมตัวข้างๆเวทีนิดนึงนะคะ
ใช่แนนซี่ warm up ไปก่อน แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวซี่ขอทวนท่ากันนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอพี่ๆแดนเซอร์นะคะออกมาช่วยนิดนึงนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อ่าเป็นไงเป็นไงย้อนยุคพอไหมคะ <laughs> อ่าโอเคตอนนี้ขอร้องเลยนะคะขอร้องทุกคนนะคะยกมือซ้ายขึ้นค่ะทุกคนเลยนะคะมือซ้ายขึ้นนะคะ มือซ้ายขึ้นนะคะยกกันหรือยังเอ่ย ใครยกขอให้ได้แฟนหล่อแฟนรวยใครยกขอให้ได้แฟนสวย <laughs> ยกหมดทุกคนยังคะมือขวาค่ะ ค่ะแล้วเราก็มวยข้างหน้านะ ตอนนี้ทุกคนมีจานบินอยู่ในมือแล้วนะคะแล้วพอจานบินก็ต้องบินเนาะบินข้างขวาค่ะ แล้วก็บินข้างซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย ยังอยู่กันหรือเปล่าคะจานบิน อยู่นะอยู่นะไหนยกใหม่สิสิ โอเคพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วงั้นขอเชิญพี่ราฟฟี่อีกรอบนะคะ
โอเค
อ่าโอเคถ้าเราพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ลุกขึ้นมาเต้นกันเลยนะคะ
อ้าว ลุกขึ้นมาเต้นกันได้เลยนะครับผม ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาว ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาว มันไม่ใช่ความฝันได้มาเจอ UFO โอ้โหช่างน่าประทับใจ เจอเธอ ยิ้มให้มา
ดาดีดาวดาดีดาดีดาวดาดีดาดีดาวดาดีดาว แล้วเธอเข้ามาถามว่าที่นี่มันที่ใดโอ้โอ้โหเธอน่ารักจัง ชวนเธอ เต้นรำกัน อ้าวมือค่ะมือมือ
ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาว เธอทำให้ฉันรักและเธอก็บินหนีไป โอ้โหไปกับ UFO รักเธอ หลงรักเธอ ใจมันก็เฝ้ารอมองบนดวงดาวเธอไปอยู่หนใดฉันคิดถึงเธอเธอทำไมน่ารักนัก อยากจะมี UFO จะได้บินบินตามเธอไป ส่งหัวใจ ออกตามหาเธอ ส่งสัญญาณว่าฉันรักเธอ อยากให้เธอ กลับย้อนมาชวนเพื่อนมาเยอะๆดิ้นกันทั้งคืน
โอ้ babe ทิ้งกันทั้งคืนโอ้ แล้วเธอเข้ามาถามว่าที่นี่มันที่ใด โอ้โหเธอน่ารักจัง ชวนเธอ เต้นรำกันมือ
แถวหน้าแถวหลังแถวบน
ว้าว
ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาว เธอทำให้ฉันรักและเธอก็บินหนีไป โอ้โหไปกับ UFO รักเธอ หลงรักเธอ ใจมันก็เฝ้ารอ
มองบนดวงดาว
เธอไปอยู่หนใด
ฉันคิดถึงเธอ
เธอทำไมน่ารักนัก อยากจะมี UFO จะได้บินบินตามเธอไป ส่งหัว ใจ ออกตามหาเธอ ส่งสัญญาณว่าฉันรักเธอ อยากให้เธอ กลับย้อนมา ชวนเพื่อนมาเยอะๆอยากจะมี UFO จะได้บินบินตามเธอไป ส่งหัวใจ ออกตามหาเธอ ส่งสัญญาณว่าฉันรักเธอ อยากให้เธอ กลับย้อนมา ชวนเพื่อนมาเยอะๆดิ้นกันทั้งคืน
Oh, babe ดิ้นกันทั้งคืน Oh
ยกมือขึ้นมาเลยครับผม ดาดีดาวเดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาว เดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาว ดาดีดาวเดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาดีดาวเดดาดีดาว
คิดถึงเธอเมื่อไรแค่คิดจะไปนะ แต่ใจก็แซงไปก่อนห้ามเท่าไรก็ไม่ฟัง ฉันวิ่งตามจนเหนื่อยไม่เอาไม่ตามละ เพราะว่าเขาทำเป็นกร่อยบอกไม่เอาไม่ไปละ สักพักก็วนไปใหม่ขี้โกงจริงๆนะ สงสัยฉันเอาไม่อยู่โอ้ยไม่ดูไม่แค่ละ ก็เห็นว่ามีแค่เธอที่มันจะฟังนะ อบรมหัวใจหน่อยถ้าดื้อดึงก็ตีซะ ใจมันสนจริงๆยิ่งว่ายิ่งสนเป็นลิงแต่ใจจริงๆไม่สนกับใครนะ ใจมันมีเพียงเธอแค่เธอคนเดียวจริงๆให้เธอมาคอยดู แลหน่อยได้ไหม ชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่อย่างนั้นชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ชอบกระดุกชอบกระดิกไปจากฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อไรช่วยจับหน่อย เสียงมา สักพักก็วนไปไหมขี้โกงจริงๆนะ สงสัยฉันเอาไม่อยู่โอ้ยไม่ดูไม่แค่ละ ก็เห็นว่ามีแค่เธอที่มันจะฟังนะ อบรมหัวใจหน่อยถ้าดื้อดึงก็ตีซะ ใจมันสนจริงๆยิ่งว่ายิ่งสนเป็นลิงแต่ใจจริงๆไม่สนกับใครนะ ใจมันมีเพียงเธอแค่เธอคนเดียวจริงๆให้เธอมาคอยดูแลหน่อยได้ไหม ชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่อย่างนั้นชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ชอบกระดุกชอบกระดิกไปจากฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อไรช่วยจับหน่อย ชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่อย่างนั้นชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ชอบกระดุกชอบกระดิกไปจากฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อไรก็ใจฉันชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่อย่างนั้นชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ชอบกระดุกชอบกระดิกไปจากฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อไรช่วยจับหน่อย
พี ที ที Blue Card ความสุขหลากสไตล์ในบัตรเดียวสมัคร